รายงานผลการปฏิบัติงาน
สวัสดีคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
กระผมนาย Tanakorn Kantasorn ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกดนตรีศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ภูมิลำเนา อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ปฏิบัติการสอนวิชาดนตรีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม ชุมนุมอีลุ่มตุ้มแจ๊ะ รวมชั่วโมงสอนในตารางทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน ประกอบด้วยนักเรียนชาย หก คน และนักเรียนหญิง ยี่สิบสอง คน เขตรับผิดชอบในการทำความสะอาด บริเวณด้านหลังอาคาร หนึ่งร้อยสิบ ปี ยาวไปจนถึงประตูทางออกข้างโรงเรียนทางด้านทิศใต้ รับผิดชอบเวรประจำวัน เวรวันศุกร์ รับผิดชอบควบคุมและฝึกซ้อมวงโยธวาทิต พัฒนาทักษะทางด้านดนตรีและการแสดงดนตรีในกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ได้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ และได้สร้างและพัฒนาสื่อตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยสื่อมีสามรูปแบบคือ แบบส่งสัญญาณจากแล็ปท็อปไปยังทีวี แบบรูปเล่ม และแบบสแกน คิว อาร์ Code ได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาทักษะการปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ด้วยแบบฝึกหัดโน้ตดนตรีสากล ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร มีการจัดสภาพห้องเรียนให้สะอาด มีระเบียบ และสะดวกต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างข้อตกลงกฎระเบียบในชั้นเรียน บทลงโทษร่วมกับนักเรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศรายวิชาดนตรี เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคน ผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม เอส ทู เอ็ม และ Google Sheet และได้นำเอาข้อมูลสารสนเทศรายวิชาดนตรีที่ได้บันทึกไว้มาจำแนกความสามารถของนักเรียน เพื่อใช้ในการปรับประยุกต์กิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียนในแต่ละกลุ่ม รวมถึงใช้ข้อมูลดังกล่าวในการนำไปใช้ในการประสานความร่วมมือกับครูวิชาอื่นและผู้ปกครอง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ตลอดจนจากเพื่อนครูดนตรีและเพื่อนนักดนตรีอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับประยุกต์และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ด้วยแบบฝึกหัดโน้ตดนตรีสากล ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ผลลัพธ์ที่ได้คือ เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลการประเมินความสามารถทางด้านการปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าผ่านระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าตามแบบฝึกหัดในกิจกรรมเรียนรู้และปฏิบัติเครื่องดนตรีในบทเพลงต่างๆได้
อยากให้เป็นมากกว่านี้มันต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง ก็เป็นทุกอย่างแล้วเป็นให้ทุกอย่างแล้วถ้าให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว อยากให้เป็นมากกว่านี้มันต้องเป็นแฟนกันแล้ว เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอได้มารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม